ไม่คิดเลยว่าในสมัยก่อนนะใคร ใครเลี้ยงเราใช่ไหมล่ะ เราจะเลี้ยงพ่อแม่ให้ดีที่สุดตามธรรมตามวินัย ดีไปไหนนั่น ถ้าใครสามารถทำให้พ่อแม่เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้จึงเป็นการทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ยิ่งให้พ่อแม่เข้าสู่โสดาบัน เป็นผู้ที่ ไม่หลงทางอีก ผู้นั้นถือว่าทดแทนบุญคุณบุญคุณพ่อแม่อย่างสุดโต่ง จะหาเงินกองเท่าภูเขามาให้พ่อกับแม่ให้พ่อแม่อยู่ดีกินดีขนาดไหนก็ตามยังไม่ใช่การ ดูแลพ่อแม่ที่ถูกต้อง อานิสงส์ไม่มาก จะหาเงินเข้ามาต้องกองเท่าภูเขานี่ให้พ่อแม่อยู่สบาย ยังไม่เป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อแม่เลย ทดแทนไม่ได้ เอาเงินเอาทองมากองเท่าภูเขาให้พ่อแม่ใช้จ่ายอย่างสบาย แต่ถ้าพ่อแม่ไม่รู้จักบุญบาปหรือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละเวลาตายแล้วท่านอาจจะตกนรก เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เนี่ย แล้วเรานึกตึกตองดูปั๊บ มันต้องมีวิธีการ